ความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ นวัตกรรมและเทคโนโลยีเป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญของโลกยุคดิจิทัล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ จึงได้ผนึกกำลังเพื่อสร้างสรรค์อนาคตแห่งการศึกษา งานวิจัยและเทคโนโลยี จากความร่วมมือที่แน่นแฟ้นระหว่างสองมหาวิทยาลัย เราได้เห็นผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรที่พัฒนาร่วมกัน งานวิจัยที่สร้างสรรค์ การพัฒนานวัตกรรม และการพัฒนากำลังคนที่นำไปใช้ได้จริง การดำเนินงานหน่วยวิจัยเทคโนโลยีสีเขียวและการแปลงผันกำลังไฟฟ้า Green Technology and Power Conversion มุ่งเน้นการวิจัย พัฒนาและสร้างเทคโนโลยีและนวัตกรรม ทางด้านเทคโนโลยีสีเขียวและการแปลงผันกำลังไฟฟ้า ที่นำไปสู่การใช้งานจริง ส่งเสริมและสนับสนุนการสร้างกลุ่มวิจัย นักวิจัยรุ่นใหม่และนักวิจัยรุ่นกลางที่มีศักยภาพสูง ตามเป้าหมายการพัฒนากำลังคนของประเทศ เพื่อการพัฒนาเชิงพื้นที่ และยกระดับภาคประกอบการ สังคม และประเทศ ภายใต้ทีมหน่วยวิจัยจำนวน 18 คน ประกอบด้วยอาจารย์ 8 คน นักศึกษาปริญญาเอก 2 คน และนักศึกษาปริญญาโท 8 คน นำโดยรองศาสตราจารย์ ดร.อุเทน คำน่าน เป็นหัวหน้าหน่วยวิจัย สรุปผลการดำเนินงาน ในปี 2564 หน่วยวิจัยเทคโนโลยีสีเขียวและการแปลงผันกำลังไฟฟ้า ได้เข้าร่วมโครงการวิจัย เมธีวิจัยอาวุโส 2564 สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ โดยมีศาสตราจารย์ ดร.ปฏิพัฒน์ ทวนทอง อาจารย์ประจำภาควิชาครุศาสตร์ไฟฟ้า มจพ.เป็นหัวหน้าโครงการ เพื่อดำเนินการโครงการวิจัยเรื่อง Modern DC Microgrid Applications for Thailand Sustainable Development โครงการวิจัย 3 ปี งบประมาณ 7,500,000 บาท ประกอบไปด้วยเครือข่าย 5 มหาวิทยาลัย ได้แก่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ มีคณะผู้วิจัยจำนวน 20 คน รอบการดำเนินงานโครงการทุนเมธีวิจัยอาวุโสระยะสั้นถึงระยะกลาง 3 ปีร่วมกับมจพ. Cluster Power Electric and Control ผลผลิตสืบเนื่องจากความร่วมมือ ปีที่ 1 พ.ศ. 2564 Meeting ออนไลน์จำนวน 4 ครั้ง Interconference จำนวน 1 บทความ นักศึกษาจบปริญญาโท 1 คน ต้นแบบระดับห้องปฏิบัติการ 2 ต้นแบบ รับนักศึกษาปริญญาโท 2 คน Submit Interjournal 1 บทความ อาจารย์ 1 คน นักศึกษาปริญญาเอก 2 คน นักศึกษาปริญญาโท 8 คน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ 2 คน ระบบงบประมาณ ระบบงานวิชาการเพิ่มทักษะความรู้ ความร่วมมือระดับชาติและนานาชาติ ระบบวิจัยและบริการวิชาการ ระบบสนับสนุนโครงสร้างพื้นฐาน ความร่วมมือภาคอุตสาหกรรม ชุมชน ปีที่ 2 พศ 2565 เวิร์กช็อป onsite และออนไลน์จำนวน 4 ครั้ง Interconference 6 บทความ ตีพิมพ์ Interjournal 1 บทความ ศึกษาดูงานสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง Award Conference Submit Interjournal 2 บทความ ต้นแบบระดับห้องปฏิบัติการ 3 ต้นแบบ รับนักศึกษาปริญญาโท 3 คน รับทุน Talent Mobility รับทุน P Talent Mobility รางวัล Student Award IPEC 2022 จัดประชุมวิชาการ ISEM 2022 รองศาสตราจารย์ 5 คน ปีที่ 3 พศ 2566 เวิร์กช็อป onsite จำนวน 5 ครั้ง Interconference จำนวน 4 บทความ ตีพิมพ์ Interjournal 2 บทความ นักศึกษาจบปริญญาโท 2 คน ต้นแบบระดับห้องปฏิบัติการ 5 ต้นแบบ รับนักศึกษาปริญญาเอก 2 คน รับนักศึกษาปริญญาโท 1 คน ฝึกงานประเทศจีน 1 คน ฝึกงานต่างประเทศ วิจัยที่ Green Lab ฝรั่งเศส 1 คน Submit Interjournal 1 บทความ ยื่นผู้ช่วยศาสตราจารย์ 1 คน เพิ่มเครือข่ายทีม จัดประชุมวิชาการ iTech AP 2023 ศาสตราจารย์ 1 คน ค่าเป้าหมายปีที่ 4 พศ 2567 เวิร์กช็อปจำนวน 4 ครั้ง เตรียม Manuscript Interconference 5 บทความ ตอบรับ Interjournal 4 บทความ แต่งตั้งผู้ช่วยศาสตราจารย์ 2 คน แต่งตั้งรองศาสตราจารย์ 4 คน แต่งตั้งศาสตราจารย์ 1 คน ต้นแบบระดับภาคสนาม 1 ต้นแบบ ครุภัณฑ์เพื่อการเรียนการสอนและวิจัย ต้นแบบระดับห้องปฏิบัติการ 7 ต้นแบบ ทรัพย์สินทางปัญญา 7 รายการ เรียนปริญญาเอก Green Lab ฝรั่งเศส 1 คน ทุนวิจัย FF SF TM ฝึกงานที่ Green Lab ฝรั่งเศส 1 คน Submit Interjournal 8 บทความ MOU ต่างประเทศฝรั่งเศส 1 ฉบับ นักศึกษาจบปริญญาโท 5 คน สอบหัวข้อปริญญาเอก ความร่วมมือนี้ได้ส่งเสริมการทำงานวิจัย การพัฒนาที่ตอบโจทย์สังคม เกิดเป็นนวัตกรรมที่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิต ช่วยแก้ไขปัญหาของสังคมในสภาวะคับขัน และเป็นต้นแบบของความร่วมมือด้านการศึกษาที่เกิดประโยชน์อย่างแท้จริง ความร่วมมือในการแก้ไขปรับปรุงและพัฒนาระบบเครื่องกรอง รถผลิตน้ำดื่มเคลื่อนที่ไฮโดรเพียว สถาบันถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่ชุมชน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ได้ดำเนินการกำกับดูแลรถผลิตน้ำดื่มเคลื่อนที่ไฮโดรเพียว เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับการผลิตน้ำดื่ม เพื่อการศึกษาด้านกระบวนการผลิต และด้านการตรวจสอบคุณภาพ เนื่องจากรถผลิตน้ำดื่มเคลื่อนที่ไฮโดรเพียวไม่ได้มีการใช้งานเป็นระยะเวลานาน จึงได้เกิดความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ เพื่อทำการแก้ไขปรับปรุงและพัฒนาระบบเครื่องกรอง ในการใช้ผลิตน้ำดื่มให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ได้รับการสนับสนุนจากบุคลากรของทั้งสองมหาวิทยาลัย ร่วมดำเนินการศึกษาวิจัยและพัฒนานวัตกรรม ปรับปรุงเทคโนโลยีการผลิตน้ำดื่ม และปรับปรุงรถระบบผลิตน้ำดื่มเคลื่อนที่ไฮโดรเพียวให้ทันสมัย ลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน โดยใช้เทคโนโลยีเมมเบรนในการกรองน้ำเสียให้เป็นน้ำสะอาดสำหรับใช้ในการอุปโภคและบริโภค เพื่อเป็นประโยชน์ขั้นพื้นฐานของผู้บริโภค ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำดื่มในภาวะวิกฤตน้ำท่วม ภาวะภัยแล้ง และใช้แจกจ่ายให้แก่ประชาชนที่ขาดแคลนน้ำดื่มสะอาดได้ในทุกสถานการณ์ โดยรถผลิตน้ำดื่มเคลื่อนที่ไฮโดรเพียวได้มีการถ่ายทอดองค์ความรู้และช่วยเหลือผู้ประสบภัยดังนี้ 1. โครงการถ่ายทอดองค์ความรู้กระบวนการผลิตน้ำดื่มสะอาดด้วยระบบรถน้ำดื่มไฮโดรเพียวร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ถ่ายทอดประสบการณ์ สู่อาจารย์บุคลากรนักศึกษาของมหาวิทยาลัยและผู้ที่สนใจ ณ ห้องคลังความรู้ชุมชน สถาบันถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่ชุมชน มทร.ล้านนาดอยสะเก็ด ให้สามารถนำแนวปฏิบัติเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์ และประยุกต์ใช้ในหน่วยงานและองค์กร 2. ร่วมจัดกิจกรรมนักศึกษาอาสาสร้างเรื่อง โชว์ของในพื้นที่อวดดีให้คนดู ในพื้นที่ชุมชนตำบลเขื่อนผาก อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ โดยนำรถผลิตน้ำดื่มเคลื่อนที่ไฮโดรเพียว มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ลงพื้นที่สาธิตการผลิตน้ำดื่มไฮโดรเพียว ที่ใช้เทคโนโลยีเมมเบรนในการกรองน้ำเสียให้เป็นน้ำสะอาดสำหรับใช้ในการอุปโภคและบริโภค 3. ลงพื้นที่ช่วยเหลือนักศึกษาและประชาชนที่อาศัยในพื้นที่ประสบอุทกภัย เขตเทศบาลตำบลหนองหอย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2565 4. ลงพื้นที่ผลิตน้ำดื่มด้วยเทคโนโลยีไฮโดรเพียว เพื่อแจกจ่ายแก่นักศึกษาและประชาชนผู้ประสบอุทกภัย ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของชาวบ้านในพื้นที่บ้านแม่ระวาน ตำบลยกระบัดในอำเภอสามเงา จังหวัดตาก เมื่อวันที่ 15 กันยายน 2565 5. ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำดื่มสะอาดแก่ผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดเชียงราย ระหว่างวันที่ 16-20 กันยายน 2567 ดำเนินการผลิตน้ำดื่มจำนวน 4,320 ลิตรต่อวัน พร้อมทั้งจัดตั้งจุดบริการน้ำดื่มสะอาด ณ มทร.ล้านนาเชียงราย 6. ผลิตน้ำดื่มโดยรถผลิตน้ำดื่มเคลื่อนที่ไฮโดรเพียวมากกว่า
47,000 ขวด
ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เพื่อนำไปแจกจ่ายให้ผู้ประสบภัยพิบัติน้ำท่วมในหลายพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียง ตั้งแต่วันที่ 26 กันยายน ถึง 11 ตุลาคม 2567 ด้วยการสนับสนุนจากทั้งสองมหาวิทยาลัยทำให้นักศึกษาและบุคลากรได้รับโอกาสในการพัฒนาทักษะฝึกงานในสถานประกอบการจริงและสามารถสร้างเครือข่ายที่เข้มแข็งสะท้อนให้เห็นถึงผลสัมฤทธิ์ของความร่วมมือในครั้งนี้นี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ เรามุ่งมั่นพัฒนาสู่อนาคตที่ดียิ่งขึ้น ผ่านการศึกษา การใช้เทคโนโลยี และการสร้างนวัตกรรม ด้วยความร่วมมือของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ก้าวไปด้วยกันเพื่อสร้างอนาคตที่ยั่งยืนต่อไป